สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้ก็สิมาลงสแลก นะครับเคลือบเงา นะครับกันมอด นะครับวาล์วจุฬา2เมตร8เซนนะครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งเลยเด้อครับผม ประมาณนี้แหละพี่น้อง นะครับจะออกเหลืองๆจังหน่อย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมงานโค้งท่าสแลกนะครับ ตัวนี้ตัวเมตร80นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือ2เมตร2เมตร8เซนนะครับผม สิเห็นว่ามันสิออกเหลืองๆเด้อพี่น้อง นะครับผมเนี่ยครับพอลงสแลกแล้วก็เพื่อว่า กันมอดนะครับเนาะก็เพื่อความสวยงามของโค้งวาล์วนำ นะครับผมทั้งสองตัว นะครับสีท่ามือนี้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อครับผมเรื่องท่าสแลกนี่ก็บ่ยากนะครับผมท่าง่ายๆ นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ